กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนั่นคือช่วงมนต์ขลัง อาคมอาถรรพ์พระเวทต่างๆ จะมีอานุภาพแบบไหนวันนี้กับมนต์เรียกจิตคน มะอะอุสิวังพมมา จิตตัง จิตมนุษย์ทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดิน มามิมามา อาคัจฉันติ มีจิตมารักกูทุกคน อุอะมะ เกื่อนกลกันมา อะมาอุ บูชากูอย่าได้ขาด สัพพะบูชา มหาลาภัง พระวันตุเม มะอะอุ สิวังพมมา จิตตังมามิมา จิตตังวา บุตทังวา เทวีวา ราชาวา เศรษฐีวา สมโนวา อิทธิวา บุริโสวา พานิโชวา เอหิเอหิ ปูชิตา อหังวันทามิสัพพทา อานุภาพของพระเวทเรียกจิตคน ภาวนาทุกค่ำเช้าก่อนเปิดร้านก่อนทำงาน เป็นที่รักต่อมนุษย์เทวดา อสูร ภูตพรายต่างๆ ภาวนาไปเถิดจะเกิดลาภผล อาหารการกินไม่มีอด ดึงดูดลาภสักการะ ใช้ทางค้าขาย เป็นสีแก่ตัว ไปที่ใดก็ดี มีคนนิยมชมชอบรักใคร่ ไว้วางใจ ทำให้คนเชื่อถือ พบกับเรื่องราวความเชื่อศาสตร์พิธีกรรมโบราณได้ใหม่ในครั้งต่อไป ที่จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับความลับในวิชาต่างๆ ติดตามรับชมได้ในทุกวันศุกร์ในรายการศุกร์ขลังทางช่อง เอ็ม คอท เก้า